สวัสดีครับพี่อ้อย สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะ CoffeeChaCafe อยู่กับบรรยากาศดีๆนะครับ สวัสดีครับ เครื่องดื่มต่างๆจากทางร้านพี่อ้อยนะฮะ นี่ มาถึงแล้วนะครับ ร้านพี่อ้อย CoffeeChaCafe นะฮะ นี่พี่อ้อยกำลังทำเมนูอยู่เลย เมนูเปิดกล้องวันนี้หอมมาตั้งแต่อยู่หน้าร้านเลยนะพี่อ้อย <laughs> ผมยืนอยู่ข้างหน้านะอันนี้เป็นเมนูกาแฟสดนะครับ ดีมากนะหนาเลยนะ อันนี้เป็นกากกาแฟนะ พี่อ้อยมีคนมาขอกากกาแฟเยอะไหม
มีเรื่อยๆค่ะลูกค้าขอไปขัดตัว
เนี่ย เอาไปใส่ตู้เย็นก็ได้เนาะนะครับ
ใช่ค่ะ
นอกจากขัดตัว จะช่วยดับกลิ่นใช่ไหมเขาว่า
ใช่ค่ะ
ดับกลิ่นอับนะครับในตู้เย็น แต่อย่าไปใส่ในตู้เสื้อผ้านะครับ <laughs> กลิ่นติดเสื้อนะครับ
เราก็จะได้เสื้อผ้ากินกาแฟกิน
กลิ่นกาแฟ
coffee เหมือนใส่น้ำหอมใช่ไหมคะ
<laughs> กลิ่นเขาแรงมากนะครับ มีหลายท่านนะพี่อ้อยสอบถามมาว่า กากกาแฟแล้วก็กากชาเขียว พี่อ้อยใช้กี่ครั้ง
ครั้งเดียวค่ะ
พี่อ้อยใช้ครั้งเดียวนะครับ
ครั้งเดียวทิ้งเลย
ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งเลย เห็นตอนเขาหยดแล้ว ฟินดีนะ ค่อยๆหยดติ๋งๆลง <laughs> สองแก้วนี้เมนูเดียวกันไหมพี่อ้อย
อันหนึ่งอเมริกาโน่อันหนึ่ง คาปูชิโน่
อ๋อ ถ้างั้นแก้วนี้ก็จะเป็นอเมริกาโน่แล้วนะครับ โอ้ น้ำผึ้งด้วย
ของแท้ คัดสรรอย่างดีนะคะ
สีน้ำผึ้งเขาสวยเนาะ
สีทอง
สีทองใสกิ๊บเลย นี่น้ำต้มสุกนะครับ
พี่ว่าชอบเวลา เสียงช้อนมันกระทบแก้วโป้งล่างนะคะ
<laughs> ดีนะมันไม่ดังโป้งเลง
ขอเล่น อยากเล่นกับเขาไง
<laughs> เพลงนั้นไงเขากำลังฮิต
เขากำลังคิด
เพลงอะไรนะโป้งลางอ่ะ โอ้พี่ว่ากลิ่นน้ำผึ้งเขาแซงกลิ่นอันนี้เลยนะ
นี่ค่ะ
แซงกลิ่นกาแฟสดเลยนะครับ
พี่ว่าชอบมากเลยเสียงช้อนกับแก้วโป้งล่างโป้งล่าง
<laughs> ไม่ใช่แล้วพี่อ้อย มันต้องดังกิ้งกิ้งกิ้ง
ได้ยินข่าวว่าตากล้องหัวไม่คืนนะ ดูคลิป ดูคลิปพ่อ
ตาเขาสัมภาษณ์ไงสัมภาษณ์แล้วเขาต
ใช่
กอีสาน แล้วก็พูดอุทานมาโป้งลางขำไม่หยุดเลยผม
ดูคลิปพ่อใหญ่
<laughs> นี่ อันนี้แก้วนี้เสร็จแล้วนะครับเป็นอเมริกาโน่น้ำผึ้งนะครับ กลิ่น น้ำผึ้งนี่หอมเย้ายวนมากเลยแก้วนี้ คาปูชิโน่นะครับ คาปูชิโน่นี้ จะมีจุดเด่นของเขานะครับจะมีฟองนมหนาๆนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ออยเป็นเอกลักษณ์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับคาปูชิโน่ โอ้โหพี่อ้อยกระเด็นชน <laughs> ชนกล้องผมเลย
ก็ไม่รู้จะพูดยังไง
นี่แหละครับ
ก็ไม่ได้ตั้ง
คือต้องได้เช็ดทุกรอบนะครับหลังจากปิดกล้องไป กระดงกระเด็นบางวันนี่น้ำมะนาวนี่พุ่งใส่เลย นี่ คาปูชิโน่ เมนูกาแฟสดนี่ทางร้านพี่อ้อยจะเริ่มต้นที่30 บาทนะครับสำหรับเมนูเย็นนะครับ ถ้าเป็นปั่นนี่จะเริ่มต้นที่35 บาทนะ
40 บาทค่ะโอ้ยขายกันมาตั้งนานก็ยังจำไม่ได้เนาะ
เอา 40 บาทแล้วใช่ไหม เมนูปั่นเนาะ
นานแล้วค่ะก็
เอาล่ะครับ
<laughs> หัวเราะนะเถาะ
เอาใหม่เอาใหม่นะครับ เมนูเย็นเริ่มต้นที่30เมนูปั่นเริ่มต้นที่40นะครับสำหรับเมนูกาแฟสดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าร้านพี่อ้อยกันนะครับ นี่ โอ้โหพี่อ้อยแดดส่องนมหมีนะ พี่อ้อยเดี๋ยวผมขยับร่มให้ไหม
ค่ะ
แดดมันส่อง นี่นะครับ ด้านหน้าร้านพี่อ้อยก็จะมี นมหมีนะครับนี่เลยสำหรับเอาไว้ทำเมนูนมหมีปั่นนะครับ หรือจะเป็นนมหมีโกโก้ก็มีนะครับ แล้วก็นี่เลยปีโป้โอริโอนะครับ ช่วงนี้ปีโป้พี่อ้อยจะได้ขายบ่อยมากเลยพี่อ้อยก็เลยต้องใส่เยอะหน่อยนะครับแล้วก็คอนเฟกนะครับคอนเฟกนี่จะไว้ใส่โรย ด้านบนเกี่ยวกับ
ไหนคะคอนเฟก
อาจจะอยู่ข้างบนโกโก้เอ้ยไม่ใช่คอนเฟก ซีเรียล <laughs> ช็อกโกแลต ขออภัยครับเอาไว้ใส่โกโก้อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ มีป้ายเมนู แล้วก็นี่เลย น้ำติ่งฟงต่างๆนะครับรสลิ้นจี่น้ำมะนาวบลูเบอร์รี่สับปะรดสตรอเบอรี่บลูฮาวายน้ำกีวีแล้วก็เฮลูบอยนะครับ ป้ายเมนูร้านพี่อ้อยมี2ด้านนะครับ เป็นแบบเดียวกันแล้วก็นี่เลยอันข้างล่างอันเล็กๆนะครับ เดี๋ยวพี่อ้อยทำเมนูต่อเลย เมนูที่ต้องมีทุกวันนะครับ
ใช่ค่ะ
ชาเขียวนะ อุ้ยหอม ชาเขียวนี้เราสามารถเรียกเขาว่าเป็นคีม่าได้ไหมพี่อ้อย
ได้ค่ะ
นึกว่าจะเรียกได้เฉพาะกาแฟนะ
คีมาชาเขียว
คีม่าชาเขียว หอมมากนะครับทุกคน อันนี้น่าจะเป็นเมนูโทรสั่งนะครับ ถ้าโทรสั่งไว้ร้านพี่อ้อยจะเปิด 6:30 นนะครับตอนเช้าปิดอีกทีก็ 6 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับ
เอาง่ายคือ7 โมงเช้าถึง7 โมงเย็นนะคะ7 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
ประมาณนั้นนะฮะ โดยเฉลี่ยเลยนะ
ใช่ค่ะ
วันไหนเก็บลูกค้าไม่หมดพี่อ้อยก็จะเปิดรอ <laughs> ยาวเลย ชาเขียวนะครับ หลายคนอาจจะถามว่าทำไมพี่อ้อยทำ เปลี่ยนแปลงสูตรคือบางทีลูกค้าจะสั่งแบบหวานน้อยหวานมากมันมากมันน้อยอะไรประมาณนี้นะครับพี่อ้อยจะทำไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละแก้วนะ เสร็จแล้ว
พี่อ้อยเคยทำชาเขียวแบบว่าผสมหลายแบบแล้วนะคะ
ครับ
รู้สึกว่าสูตรบางสูตรอ่ะมันใช้กับ ชาเขียวที่เราใช้ไม่รสชาติมันไม่เหมือนกันทั้งหมดนะ
ครับ
เราก็ดัดแปลงเอาบางสูตรนะชาเขียวมันจะมีความมันอยู่แล้วก็มีนะพี่อ้อยเคยทำเราก็ลด Coffee-mate ไปเลยแล้วก็ตัก Coffee-mate ทิ้งไปเลย บางตัวนะคือมันไม่มีความมันเราก็ใส่ Coffee-mate ได้ อะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบด้วยเนาะ
ใช่
ว่าจะเจอยังไงบ้าง
พี่อ้อยว่าพี่อ้อยเคยทำแล้วมันสูตรเดียวกันแต่ว่าให้รสชาติให้ความมันไม่เหมือนกันก็มี เราก็ชิมชาของเราแล้วก็ปรับเองเลยนะคะ
ครับ พี่อ้อยเดี๋ยวให้ทุกคนดูอุปกรณ์ด้านในหน่อยนะพี่อ้อยนี่นะครับ ก็จะมีเครื่องทำกาแฟสดนะครับแล้วก็เครื่องปั่น พี่อ้อยเรียกอะไรนะเครื่องปั่นใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเครื่องปั่นน้ำแข็ง
เครื่องปั่นใหญ่ เครื่องปั่นน้ำแข็งแล้วก็ก้านปั่นเล็กนะครับเอาไว้เอาก้านปั่นชงนะเอาไว้ละลายนะครับ
เครื่องปั่นชง นะ
พวกผงโกโก้นะครับที่เขาละลายได้ยากนะครับแล้วก็นี่เลย วัตถุดิบใกล้ๆพี่อ้อยเลยก็ น้ำตาลทรายแล้วก็ Coffee-mate นะครับ แก้วร้านพี่อ้อยนี่จะใช้มี2ขนาดนะครับ มีทรงสั้นแล้วก็ทรงสูงนะครับ เป็นแก้วแบรนด์ ชื่อร้านพี่อ้อยเลยนะครับ CoffeeChaCafe นะครับ ขนาด 22 ออนซ์นะครับ ฝาเขียวก็จะเป็น โอวัลตินเนสกาแฟนะครับ ผงนมสดผงเผือกหอมอะไรประมาณนี้นะครับ นี่2กระปุกหัวจุกนี้ก็จะเป็นน้ำเชื่อมนะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ นี่ที่เด็ดร้านพี่อ้อยนะครับ พระเอก ของร้านพี่อ้อยเลยก็คือชาเขียวแล้วก็ชาไทยนะครับ เป็นสูตรผสมนะครับจากทางร้านเลย พี่อ้อยจะขยันเติมเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เขาใหม่แล้วก็มีกลิ่นหอมตลอดเวลานะครับ ท้องฟ้าวันนี้สวยมากเลยนะครับ สดใสเปิดโล่งเลย ต่อกันเลย กับเมนูกาแฟสดนะครับ อันนี้พี่อ้อยบอกว่าเป็นของพี่ฟู้ดแพนด้านะ ดูซิว่าพี่ฟู้ดแพนด้ากับพี่อ้อย ใครจะเสร็จก่อน <laughs> ปกติพี่ฟู้ดแพนด้านี่มาเร็วกว่าพี่อ้อยนะพี่อ้อย
ถ้าทำได้ให้ล้านหนึ่ง
นั่นไงนั่นไงของจริง <laughs> เห็นไหม มาถึงแล้วนะครับ
รวดเร็วมาก รวดเร็วจริงๆ
กาแฟสดมีบุกมุกด้วยนะคือถ้าสังเกตดีๆบุกมุกนี่จะเป็นเหลี่ยมๆเหมือนเพชรเลยนะครับ ที่แรกผมเข้าใจ ว่านึกว่าแต่มีแบบเป็นเม็ดกลมๆแบบพี่อ้อย อันนี้มีเพชรด้วย แก้วนี้จะเป็นชื่อเมนูอะไรครับพี่อ้อย
อัน ลาเต้ค่ะ
ลาเต้
ลาเต้เย็นค่ะ
เย็นบุกมุก นี่นะ กาแฟสดกับบรรยากาศดีๆนะครับ ลมพัดเย็นๆ วันนี้ต้องบอกว่าอากาศดีมากเลยนะพี่อ้อย อากาศเย็นสบายเลยนะครับ
ดีใจสักแป๊บเดียวมันจะเป็นฝนแล้วนะคะ อีกสักแป๊บมันจะเป็นฝนแล้วพี่อ้อยว่า
อย่าพึ่ง ให้ถ่ายเสร็จก่อน
ดูทรง ดูทรงแล้วนะคะ
นี่ลาเต้นะ รสชาติของลาเต้จะออกยังไงพี่อ้อย
นมนำค่ะ
นมสดนำเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะครับ ทุกวันนี้พี่อ้อยไม่ได้เอากระปุกนมฮอกไกโดขึ้นมาวางข้างบนแล้ว มันแน่นใช่ไหมพี่อ้อย เนี่ยถ้าวางต้องสลับวางใหม่ใช่ไหมครับ
พูดปุ๊บวางปั๊บเลย เหมือนประชด
พูดปุ๊บวางปั๊บเลยพี่อ้อย
เหมือนประชดปากเขา
นี่เป็น นมฮอกไกโดนะครับ brown sugar แบบเย็นนะครับ สูตรเย็น ลูกค้าพี่อ้อยก็จะเรียง เข้ามาเรื่อยๆนะครับบางทีลูกค้าก็จะจอดรถหน้าร้านแล้วก็ ค่อยๆกระดึบกระดึบเข้ามาเรื่อยๆ ต่อคิวอะนะ
มีอยู่ค่ะ ค่ะ
โอ้สวยงามมากเลย
น่ากินมาก
ใช่ครับ มาทางกิน แก้วนี้เท่าไหร่นะครับพี่อ้อย
35จ้ะ
35 บาท
ผัด40จ้ะ
นี่ผมก็ลุ้นอยู่ว่าพี่อ้อยจะเอาแป้นยางแถมกาแฟมาตอนไหน
ต้องอย่างนี้ค่ะเนี่ยต้องมาอย่างนี้เลย
<laughs> ใช่ไหม อืม
ต้องขยับมานี่
อ๋อพี่อ้อยลองขยับหาอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องขยับมานี่ นี่
แสดงว่าจุดวางจะแถวแถวนี้เนาะ
เป๊ะ ใช่ค่ะน่าจะวางแทนผ้านี่แหละ
ครับ เพราะว่าพี่อ้อยแกชอบเบียดเสียดตรงนี้ไงครับ แกก็เลยพยายามหาจุดอยู่ จริงๆมีตั้งนานแล้วนะครับ แป้นยาง
หามุม
เห็นเอามาโชว์อยู่แต่หามุม หามุมมานี่3-4 วันละ ทั้งขายไปด้วยหามุมไปด้วย <laughs> พี่อ้อยเครื่องทำกาแฟสด อันนี้ใส่ได้กี่ลิตรนะพี่อ้อย
3
โอ้3 ลิตร ไม่รู้ว่าจะแผนกล้องไปตรงไหน
มือไวนะคะวันนี้
<laughs> กาแฟ กาแฟพี่อ้อยก็ทำมา อันนู้นพี่อ้อยก็จะ steam
บอกเลยว่ามือไวมากนะคะ ช้าไม่ได้นะคะตากล้อง
บทจะ speed ก็ speed เร็วเลยนะฮะพี่อ้อย พี่อ้อยกินข้าวเช้าหรือยังพี่อ้อย
ยังค่ะ สั่งพี่ฟู้ดมาแล้วเมื่อกี้
โอ้
อ๋อเมื่อเช้ากินต้มมาม่า
อ๋อต้มมาม่า
ใช่ค่ะ แต่ก็หิวแล้ว
แสดงว่าสั่งพี่ฟู้ดมาเป็นรอบเที่ยง
ใช่ค่ะตอนนี้หิวแล้วค่ะตอนนี้
รอบสาย
อันนี้ลูกค้าไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรเลยนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่อ้อย
อเมริกาโน่ค่ะ
อเมริกาโน่ ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรเลยนะครับ เป็นกาแฟสดแท้ๆเลย เห็นพี่อ้อยใส่แค่น้ำต้มสุกนะครับ
หวานปกติค่ะ
ร้านปกติ
หวานปกติ
เขาเรียกว่าชาส้มได้ไหมพี่อ้อย
ได้ค่ะ
<laughs> สีส้ม
ใครกลัวว่าแม่ค้าจะทำไม่ถูกก็เน้นสีไปเลย
อืม เอาชาที่เป็นสีส้มๆนะแม่ค้าอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่สั่ง
มีลูกค้าบางทีก็มาสั่งเป็น ชานมอย่างนี้ก็มีนะครับ คือบางท่านเขาเข้าใจว่าชานมก็คือนมชมพูนะ บางทีนะครับแต่พี่อ้อยก็จะถามไว้ก่อนว่าเป็นสีอะไรประมาณนี้นะครับ คือพี่อ้อยจะดูลูกค้าก่อน ว่าลูกค้ามีอาการงงไหม
ทุกวันนี้คือ ทุกวันนี้
<laughs> เราก็จะแนะนำไปเลยนะครับ
ทุกวันนี้ถ้าเป็นกาแฟสดพี่อ้อยจะถามเลยว่าหวานไหมเพราะว่าพักหลังๆลูกค้าพี่อ้อยจะเป็นสไตล์
ครับ
กินแบบสากลเยอะนะคะจะไม่ค่อยกินหวาน
อืม ครับ
ไม่ค่อยกินหวานไม่ค่อยกินนมไม่ค่อยใส่
นี่ไงเมนูที่พี่อ้อยเพิ่งให้สูตรไปนะ โอวัลตินเย็น หลายคนชมเลยนะพี่อ้อยว่าอร่อยมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ลองไปทำชงดูพี่อ้อยให้สูตรไป ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆด้วยนะครับที่พิมพ์กลับมา สามารถคอมเมนต์สนุกสนานกันได้นะครับ เป็นกันเองในทุกเวลาเลยนะ
พูดคุยกับตากล้องได้นะคะตากล้องชอบคุย
ถึงจะบ้าๆบอๆก็คุยด้วย
ตากล้องชอบเมามอย
วันไหนไม่มีคอมเมนต์นะผมจะมาถามพี่อ้อยนะครับว่าพี่อ้อยทำไมของผมไม่มี พี่อ้อยจะบอกว่า <laughs> เขาแชทไปที่เพจพี่อ้อยหมดแล้ว
เขาขี้เกียจคุยกับตากล้องแล้ว
สามารถพูดคุยนะได้2ช่องทางเลยทั้งเพจ CoffeeChaCafe นะครับแล้วก็พิมพ์ใต้คลิปได้เลยครับกับช่อง It's GOLF นะครับ
คุยกับตากล้องได้นะคะเขาเหงา
<laughs> หาเพื่อนคุยใช่ไหม
<laughs> ตากล้องเหงานะคะตอนเย็น
ครับ
ร้อนดีไหม
<laughs> อุ่นดี ลมพัดไอมาด้านนี้ด้วย อารมณ์อบไอน้ำนะพี่อ้อย
สวย
<laughs> นี่เป็นเมนูอะไรครับพี่อ้อย
กาแฟค่ะ
เนสกาแฟ
กาแฟสองแก้ว
เนสกาแฟนี่เริ่มต้น 25 บาทนะครับสำหรับเมนูเนสกาแฟเย็นนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าปั่นกี่บาทพี่อ้อย
ปั่น30จ้ะ
30 บาท เริ่มต้นที่ 25 บาท ปั่น 30 นะครับ
ถอยให้ไวนะคะพี่ก้อง ถอยชาร์จ พี่อ้อยรถแมคโครชนเลย
<laughs> สองแก้วนี่จะเป็น ชาไทยไหมครับพี่อ้อย
ใช่จ้ะ
ชาไทย
พันระยงระยาง
<laughs> พันแขนตัวเองไปหมดละ
พันแขนไปหมดแล้วตอนนี้
อาจจะบอกว่า เอ๊ะ ทำไมได้ครึ่งแก้วฮะ ยังไม่เสร็จนะครับทุกคน <laughs> แต่ก็เหลือขั้นตอน เพิ่มส่วนผสมของน้ำแข็งแล้วก็โฟมนมด้วยนะครับ
เป็นธรรมดาค่ะ ถ้าเราใส่น้ำแข็งไม่เต็มเวลาเทแล้วก็ มันก็จะเป็นเหลือแค่นั้น แต่ถ้าเราใส่น้ำแข็งเต็มเต็มเทมันก็จะเต็มนะคะ
พี่อ้อยจะให้น้ำแข็งส่วนหนึ่งเข้าไป ผสมกันกับน้ำร้อนที่พี่อ้อย
ให้มันคนได้อะค่ะ
จัดส่วนผสมไว้ใช่ครับให้มันคนได้
พี่อ้อยทำให้มันคนได้
แล้วก็ให้เขาทำความเย็นขึ้นเพิ่มนะ เพราะว่าเขามาจากน้ำร้อน แล้วพอ เขาเซตตัวแล้วพี่อ้อยก็จะเพิ่มน้ำแข็งอีกทีหนึ่งนะครับ คือรายละเอียดพี่อ้อยนี้ เล็กๆน้อยๆนี่เพียบเลย ปะแป้งแล้ว <laughs> หน้าตาน่ารับประทานแล้วนะครับ น่าทานมาก ทั้งเซตนี้แก้วละ25 บาทนะครับ
25 บาททุกแก้วนะคะ อร่อยนัว
ยกผ่านช่องนั้นไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ต้องเดินมาด้านนี้
ถึงแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF นะครับ แล้วก็ติดตามร้านพี่อ้อย CoffeeChaCafe นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ พี่อ้อยกลัวฝนตกเหรอ